สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย AW8 เหมือนเดิมนะครับเนาะมาพี่น้องเอ้ยจะมาเล่นเกมอันแมวนรกนะครับผมนะหรือแมวทองทองวาซานนะครับมาทุน 2,000 ใส่เบ็ด20แล้วกันนะครับ จากสปินที่ 1,500 ลุยครับผม ลุยเลยครับผม <laughs> กี่ขั้นปันครับพี่น้องเอ้ยลุยเลยครับผมมา เหลือ500เอาไว้เบ็ดเนาะครับเนาะ โอเคสาย ไปเรื่อยๆครับผม โอ้ยยังไม่หายเจ็บคอเลยครับพี่น้องเอ้ยเอาแล้วไงจังหวะนี้ว่ายังไงนะครับผมนะจังหวะนี้ว่ายังไงนะครับผมนะตุ๊บมา ตุ๊บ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  ไปเอ็มเคียงครับผม <laughs> ได้อยู่ได้ลุ้นต่อนะครับผมนะตุ๊บมาตุ๊บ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 ไม่มาครับผม เกมนี้นะครับผมนะผมบอกเลยนะครับถ้า free game ใน free game เนี่ยโอ้ยบวกโหลดนะครับผมนะคูณสนั่นหวั่นไหวนะครับ <laughs> แต่จะได้ใช้ไม่ได้ใช้อีกเรื่องนึงเนาะครับเนาะ มาอีกแล้วครับพี่น้องครับเอ๋เคียงครับผมเอาเริ่มติดเคียงได้แล้ว <laughs> โอเค combo ไปเลยครับผม มันน่าจะ combo แล้วก็เพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> เจอคือที่ดีป่ะ แต่อันนี้ก็ดีคือกันนะครับเอ๋เคียงครับผมสวยพี่สวย อ่ะมันก็หมุนโดนนั่นแหละ <laughs> เอาจัดสปินไป1,500นะครับผมนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทุนคืนอยู่นะครับผมนะ ก็เล่นตามทุนเจ้าของวาซาน เอาแล้วไงจังหวะนี้ลงเลยไม่เอ่ยนะครับขอเถอะขอเถอะขอ free game ใน free game free game ใน free game เร็วเร็วเร็วโอ้ตะเลิดแม่มึงเอ้ยมาตัวได้รู้ตัวนะครับไอ้เกี่ยวกับบอม มา ตุ๊บมา ตุ๊บตุ๊บเรียบร้อยครับผม free game ใน free game ครับผมคุณไม่ต้องสืบบาทที่นี่ <laughs> คุณไม่ต้องสืบเลยนะครับผมนะคุณหนักแน่นอนครับผม หน้าแมวท้องมันที่เป็นไว้เนาะครับพี่น้องเนาะโอ้ถ้าเป็นไว้ดีมากเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ทุนคืนแล้วครับผมเราจะได้18อยู่นะครับผมนะ จากสั้นแล้วครับผมคูณเข้าไปนะครับ คูณเข้าไป นั่นแหละครับผมดีมากดีมาก เอามาแล้วไงจังหวะนี้ว่าจะเกี่ยวกับผม <laughs> คูณ28เด้อบาทที่นี่เด้อขอบังใหญ่ๆครับขอบังใหญ่ๆ ขอเขาบังใหญ่ๆ โอ้ คูณเข้าไป คูณลงไปนะครับผมนะบอกเลยนะครับคูณลงไป นั่นแหละครับผมคูณ38ไปแล้วครับผม เอานั่นแหละคูณเข้าไปครับผมคูณ42เข้าไปนะครับผมนะแต่บ่ได้ใส่ ยังบ่ทันได้ใส่คูณอยู่ครับพี่น้องคูณ44เข้าไปอีกครับผม เอาเข้าไปเลยนะครับผมนะ เอา ได้ใส่แล้วครับพี่น้องเอ้ยคูณ48 48คูณ1แม่มึงเอ้ย <laughs> 5ขวบมันนี่ เอาคูณ50บ่ได้ใส่ครับพี่น้องคูณ50ไม่ได้ใช้นะครับ เอาไว้ประดับบารมีเฉยๆนะครับผมนะ <laughs> โอ้ได้290ครับพี่น้องเอ้ย เอาไหนล่ะซ้ำไปถึงไม่นะปะ คูณ50เอาไว้ประดับบารมีเฉยๆครับผมไม่ได้ใช้ <laughs> ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับผมนะ ขี้ให้พูดเนาะครับเนาะ โอเคคูณ6มาแล้วนะครับ ว่ายังไงนะครับ มันว่ายังไงเนาะครับเนาะมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยมาเลยครับเอ๋เกี่ยวกับ32ไปเลยนะครับ ปกติเห็นผมเล่นเกมนี้ผมก็จะ bet 100เอานะครับผมนะแต่เมื่อนี้ข่อยขี้คร้าน bet ครับพี่น้องเอ้ย ข่อยก็เลยมันนำจัด free spin เลยนะครับผมนะ เอาบังไงครับพี่น้องครับเอ๋เกี่ยวกับผมสวยพี่สวย เอาเอต่อเอ๋เกี่ยวกับผมมีต่อครับผมจังหวัดเอ๋เกี่ยวกับผมเยี่ยม อ้าว big win นะครับ mega win ว่าซาน <laughs> เอาไปเรื่อยๆครับผม คูณ14ครับผม เอาดูหมุนด่วนเท่าไหร่มันเป็นยังไงนะครับมันเป็นยังไงคูณ16นะครับ โอ้ยอีหยังวะ เจ๊งครับพี่น้องเอ้ยขาดทุนนะครับผมนะ เอาบ่แตกครับผมจัด free spin บ่แตกก็ต้องเจอแผน2นะครับไป bet 100ยาวๆวาซานนะ bet 100ครับผม <coughs> กำไรนิดหน่อยเลือกนะครับผมนะ ถ้าฟุกเข้าโบนัสก็ดีไปเนาะครับเนาะ อีหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับผมนะกับคำว่าซีรอตวาซานนะ อีหลีนะครับอีหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับผมนะ ใกล้ซิเบิร์ดก็ยังมาปังได้นะครับ จากปังๆนะครับลงมาพังได้ก็มีนะครับผม <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ 250โอ้ยพี่น้องเฮ้ยแห่งหลินแห่งปั้นแห่งหายนะครับผมนะเขาเรียกว่าปั่นหายปั่นหายเนาะครับเนาะเอ้าบางนี่ไอ้เจ๋งครับสวย แมวท้องแตกจักบาทเลยนะเบ็ดลอยนะ ว้ายข่อยไปแตกว้าวบ้านใหญ่ก็ไม่ดอก มันก็เต็มเกี่ยวกับบามสวยพี่สวยมีต่อปะสวย10 1 10 1 10ช่องหนึ่ง ไปต่อ10 10 10 10ช่องหนึ่ง10 10 10มาเลยวะ โอเคมาละ ไปหนึ่งทีเป็นยังไง เป็นยังไงเป็นยังไงเอ้ามันก็หมุนโดนท่าน โอ้ยโอเคครับผมคูณ4ไป ไปหนึ่งทีเป็นไหนครับผมมีต่อครับคูณ6กับเอ๋เกี่ยวกับผม3,600เน้นๆครับผม หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะ mega win นะครับผมนะสวย เยี่ยมครับผมทุน 2,000 เราเอามาแล้วครับพี่น้องเอ้ยบังไงนะครับเอ๋เกียงอีกครับผม แต่ที่สวย ไปเลิกอีหลีครับผมเสาเลยเลิกเลยครับผม ทุน 2,000 แตก 3,200 เอาละนะครับผมนะไม่เจ๊งก็ถือว่าบุญหัวแล้วนะครับ โอเคได้ 3,200 ก็เอาละนะครับผมนะเดี๋ยวไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะได้แล้วก็แยกย้ายครับผมไปไปไป